สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิมพิสาร ศรีวิชัย ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม สายการเรียนเอกออกแบบค่ะ หนูมีความสนใจทางด้านศิลปะมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ เพราะว่าศิลปะเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำให้หนูได้แสดงออกถึงความรู้สึก ความคิด แล้วก็จินตนาการได้แบบเต็มที่ แล้วก็อิสระมากๆค่ะ ในด้านของความสามารถนะคะ หนูมีความสามารถทางด้านศิลปะ ประเภท ดินสอ EE สีไม้ สีน้ำ คอลลาจ ดิจิตอล แล้วก็กราฟิกค่ะ นอกเหนือจากนี้หนูยังมีความสามารถทางด้านดนตรีค่ะ เป็นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นฆ้องวงเล็กค่ะ กิจกรรมนะคะที่ทำอยู่ในระหว่างศึกษานะคะ หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการตั้งโชว์ผลงาน thesis ค่ะในงาน WAT Final Exhibition ค่ะ ผลงานของหนูก็จะเป็นบอร์ดเกมค่ะ ที่ช่วยพัฒนาการเข้าสังคมของคนที่เป็นโรค Social Anxiety Disorder ค่ะ และหนูก็ยังได้มีโอกาสไปจัดนิทรรศการ Art Exhibition Dream of Color Connecting to Land and to People ค่ะ ที่เป็นนิทรรศการโชว์ภาพของศิลปินชาวบังกลาเทศที่จัดโดยสถานทูตชาวบังกลาเทศค่ะ และนอกเหนือจากนี้หนูยังได้มีโอกาสไปออกรายการคุณพระช่วยโชว์ทีบอสฉบับโปงลางค่ะ หนูชอบศิลปะแนว Immersive Art มากๆค่ะ พอได้ไปหลายๆนิทรรศการแล้วอย่างเช่น teamLab โตเกียวรู้สึกว่าหนูไม่ได้ดูอย่างเดียว แต่ว่าหนูได้มีส่วนร่วมไปกับโชว์นั้นๆ ศิลปะนั้นๆ ในแต่ละห้อง และยังได้แนวคิดในการใช้ชีวิตต่างๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ และยังทำให้หนูมีแรงบันดาลใจที่อยากทำเป็น Exhibition ที่ทำให้คนในสังคมตระหนักรู้ได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ ในอนาคตนะคะหนูอยากเป็น Production Designer คอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบเพลงแสงสีเสียง แล้วก็ชอบไปดูคอนเสิร์ตมากๆเลยค่ะ และรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ศิลปินอย่างเดียวที่ทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วม แต่ว่ายังมี Production แสงสีเสียงอย่างเงี้ยค่ะที่ยังทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมมากกว่านี้เลยสนใจที่อยากจะทำค่ะเพราะรู้สึกว่ามันน่าสนใจและมันท้าทายมากๆค่ะ พอหนูได้ศึกษาดูนะคะก็เห็นว่าวิทยาลัยสังคีตสาขาเทคโนโลยีและศิลปะสร้างสรรค์นะคะมีหลักสูตรแล้วก็สภาพแวดล้อมที่น่าเรียนแล้วก็ตรงกับความต้องการของหนูมากๆค่ะแล้วก็เช่นฉากแสงสีเสียงที่ใช้ในงานคอนเสิร์ตแล้วก็งานศิลปะแนว Immersive Art ค่ะ หนูก็เลยอยากที่จะเข้าไปเรียนแล้วก็อยากจะนำความรู้องค์ประกอบต่างๆมาพัฒนาตรงอุตสาหกรรมนี้ให้ดียิ่งๆขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ